ไอ้อิว
มึงหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อิวกูมีเรื่องจะเล่าให้มึงฟังอ่ะ
มึงไม่เห็นป้ายประกาศข้างนอกเหรอ ถ้ามึงขยับมาอีกก้าวหนึ่งอะอย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ
มึงจะยิงกูจริงๆเหรอ
นี่มึงท้ากูเหรอ
กูไม่ได้ท้า
กูรักมึงจะตายห่า มึงทิ้งกูได้ลง
อย่านะเว้ยอิว
มึงอย่าอยู่เลย
ไอ้อิวอย่านะเว้ยอย่า
ไอ้เพื่อนทรยศ
อย่าอย่า โอ๊ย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 ไอ้อิวไอ้อิวอย่ายิงหยุดหยุดมึงดูนี่ไอ้อิวมึงดูนี่ดูนี่ก่อนไอ้อิวเฮ้ยพอมึงดูก่อน
อะไรอ่ะมึงเอามาจากไหนเนี่ยแล้วทำไมกูถูกตำรวจจับอ่ะ
ทีนี้เนี่ยมึงพร้อมจะฟังกูแล้วใช่ไหม
นี่มึงกำลังจะบอกว่ากล้องตัวนี้นะที่เป็นตัวการทำมึงเดินทางข้ามเวลาเป็น10 ปี แล้วอยู่ดีมึงก็โผล่เป็นหมอสู และไอ้รูปพวกเนี้ย ก็กำลังจะบอกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ
ใช่ไง มึงว่ามันพอจะมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่จะมาอธิบายได้ปะวะ
เฮีย ถ้ากูไม่เห็นรูปกับตาเนี่ยยังไงกูก็ไม่เชื่อ มันมหัศจรรย์ยิ่งกว่าหนังคริสโตเฟอร์โนแลนรวมกันทุกเรื่องอีก หรือว่า มึงเป็นนักบินอวกาศที่เดินทางข้ามเวลามาด้วยทฤษฎีรูหนอน หรือว่า มึงขับรถเดโลเรียนเดินทางข้ามมิติมา หรือว่า มึงเดินผ่านกระจกทะลุมิติมา โอ้ย และกล้องเนี่ยนะ จะเป็น time machine ได้ยังไงวะคิดยังไงก็คิดไม่ออกอะ
คิดไม่ออกเหมือนกันว่ะ เฮ้ย
กูว่านะ เราต้องปรึกษานักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญกับเรื่องนี้เว้ย
ใครวะ ป๊ามึงเนี่ยนะ นักวิทยาศาสตร์
ป๊ากูนี่แหละที่ปรึกษาของหนังเรื่อง Interstellar
ใครให้กล้องเอ็งมา
ผมจำได้ว่า ปู่ผมบอกว่ามีคนเอากล่องของขวัญมาวางไว้ที่หน้าบ้าน พอเปิดมาเนี่ยก็เป็นไอ้กล้องนี้แหละครับแล้วพอเอาไอ้กล้องนี้ไปถ่ายรูปเพื่อนๆในงานปาร์ตี้นะ ก็มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับผมอะ
ถ้าเองไม่รู้ว่ากล้องเป็นของใคร
ไม่รู้อะครับ ก็ เห็นว่าเขาให้เป็นของขวัญก็เลยรับมา
เพราะว่ากล้องนี้มันแปลกๆไม่มีที่มาที่ไป แล้วเองบอกว่า ถ่ายมาแล้วเป็นรูปที่เองไม่เคยเห็น แต่ดูแล้ว รูปพวกนี้ เหมือนกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเอง
บอกอะไรอะป๊า
กูจะไปรู้ได้ยังไง มันเป็นหน้าที่ของเจ้าของกล้องที่ต้องหาคำตอบเอง